กดปิดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ นี่ค่ะ
เนี่ยทาง
ช่วงเย็นๆนะคะเอาน้ำให้พลายขุนช้างกินนะคะ
ลองผม
กินน้ำก่อน วันนี้นะคะ ควานกี้นะคะ จะพา พลายหม่ำนะคะ มาเยี่ยมพ่อขุนช้างนะคะ ระหว่างที่ตกมันอยู่นะคะ จะมาให้กำลังใจพ่อขุนช้างนะคะ
ไปบ่อยบางเลย
โน่นนะพลายหม่ำอยู่โน่นค่ะ <laughs> พลายหม่ำอยู่โน่น <laughs> อยู่ใกล้ๆกันนะคะ โยกอยู่นู่นค่ะ นะคะเดี๋ยว
เนี่ย
อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวควานกี้ก็จะไปเอา พลายหม่ำนะคะ มาให้กำลังใจพ่อขุนช้างนะคะ เพราะพ่อขุนช้างตกมันอยู่นะคะ ตอนนี้ให้พ่อขุนช้างกินน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวคุณตาที่คือว่า
ก็จะทำความสะอาดตอนเย็นนะคะ ทำอย่างนี้เป็นทุกวันเลยนะคะ ต้องทำความสะอาดเช้าเย็นนะคะ เพื่อจะได้ไม่สกปรกนะคะ จะได้ไม่มีเชื้อโรคนะคะ วันนี้กินน้ำเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ อากาศร้อนนะคะ วันนี้ ตักแล้วตักแล้ว ดันไปหาพลายหม่ำนะคะ อยากไปหาพลายหม่ำแล้วนะคะ พ่อขุนช้างน่าจะคิดถึงพลายหม่ำนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ มัดด้วยกันกินหญ้าด้วยกันนะคะ แต่พอตกมัน ควานกี้ก็เลยให้มามัด เชือกเดียวนะคะ เนี่ยค่ะพลายหม่ำมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะพลายหม่ำนะคะ เนี่ยนะคะก็เป็นลูกหม่ำนะคะ ลูกหม่ำมาให้กำลังใจพ่อนะคะ นี่พ่อตกมันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พลายหม่ำนะคะ มาให้กำลังใจพ่อฮะ พ่อตกมันนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อไหร่พ่อจะหายตกมันเนี่ยจะไปกินหญ้าด้วยกัน นี่ มาถามพ่อว่าตกมัน <laughs> เมื่อไหร่จะหายตกมันนะคะ นี่ โอ้โห สวัสดีค่ะพ่อด้วยสวัสดีครับพ่อด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักนะคะ ที่พี่หม่ำนะคะ มาให้กำลังใจพ่อขุนช้างนะคะ อยากให้พ่อขุนช้างหายตกมันเร็วๆนะคะ จะได้ไปปล่อยกินหญ้าด้วยกันที่ทุ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะคะ
เราเรื่องจะไหว้ใหม่ใช่ไหม
เนี่ยค่ะไปใกล้ๆนะคะ โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้กำลังใจพ่อขุนช้างนะคะ อ๋อ เนี่ยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ให้กำลังใจพ่อขุนช้างด้วยนะคะ นี่ ให้พ่อขุนช้างหายตกมันเร็วๆนะคะเขาคิดถึงกันนะคะเขาจะร้องหากันเป็นประจำเลยนะคะ ภาพน่ารักน่ารักนะคะ
เนี่ย
กินน้ำนะคะ พี่หม่ำ
ไม่เก่งแท
ค่ะมาดูน้องใบบุญต่อนะคะ
้
น้องใบบุญโจรซนนะคะ
นะ
ดูปีนคอกเลยนะคะตอนนี้
ลูก จับมือจับมือค่ะจับมือจับมือหน่อยเร็วเร็วคนเก่งจับมือ
<laughs>
นั่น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 จับมือก่อนจับมือก่อนค่ะจับมือก่อน จับมือก่อนจับมือก่อนเร็วทำไมน่ารักจังเลยทำไมน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ หางก็สวยสวย สวยเลยหางก็สวยด้วย เนาะ
หางเขาตรงสวย
หางสวยด้วยนี่
เนี่ยค่ะพี่มัมก็มาให้กำลังใจน้องใบบุญอีกแล้วนะคะ
โตเร็วๆเลี้ยงง่ายๆนะคะ
โตเร็วๆเลี้ยงง่ายๆนะคะเมื่อไหร่จะโตพาไปเล่นพี่มัมจะพาไปเล่นที่ทุ่งนะคะ เนี่ยค่ะ
เนาะ
ภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ
จะขึ้นแล้วทีนี้คอกจะต้องทำ
เนี่ยค่ะ
สูงตัวนั้นสูงแต่ละเลย
นี่พี่มัมให้กำลังใจน้องใบบุญนะคะ มาเยี่ยมน้องใบบุญถึงคอกเลยนะคะถึงที่เลยนะคะ วันนี้พี่มัมเดินสายเยี่ยมนะคะเยี่ยมเดินให้กำลังใจทั้งพ่อใหญ่ขุนช้างและก็น้องใบบุญนะคะ นี่น้องใบบุญทองเสียงด้วยนะคะมัมสวัสดีครับสวยๆแล้วสวัสดีเสียงดังๆให้น้องฟังหน่อย
สวยครับ ยกขาบนสูงบนสูง ครับ
นี่น้องใบบุญสวัสดีเจ้าอ่ะ
สวัสดีจ้าวันนั้น
สวัสดีจ้าตอบแล้วลูกแล้ว นี่งงอ่ะน่าจะงงเดินหนีแล้วเฮ้ พ่อส่งเสียงให้อีก พี่มัมเสียงดังๆอีก พี่มัมน่าจะกลัวน้องใบบุญนะ
สวัสดีครับแม่เหมยสวัสดีครับแม่เหมยเด้อ
นี่ครับแม่เมยแม่เมย
สูงบนสูง
แม่เมยห่วงลูกนะคะกลัวพี่มัมจะเอาไปนะ
ครับ ครับ
นี่ น้องใบบุญหันหลังใส่
น้องหยุดจะนอนอยู่นะ
นี่
กินแต่นมแล้วไม่ได้กินหญ้า
ใบบุญ
ไปครับพี่หม่ำกลัวนะครับไล่อย่างเดียวครับ
พี่มัมก็ที่จะหนีน้องใบบุญ ที่ดูน้องใบบุญจะไปไหน น้องใบบุญหนุ่มพี่มัมมาหา โอ้มาหาเจ๊เหมยมาให้กำลังใจเจ๊เหมย นี่ เห็นไหมให้กำลังใจเจ๊เหมยส่วนน้อง <laughs> น้องใบบุญโอ้พี่มัมกลัวแล้วนะคะ <laughs> พี่มัมกลัวจริงๆด้วย <laughs> กลัวน้องใบบุญ ความซนของน้องใบบุญทำให้พี่มัมกลัวเลยนะคะ ใบบุญจ๋ามานี่แล้ว ใบบุญ นี่ตะกร้าอยู่นี่แล้ว เมื่อวานเล่นตะกร้า เล่นตะกร้าหักเลยเมื่อวานเนี่ยดูเขาทำอะไรกันนี่ อ้าวมาเล่นแล้วนะคะน้องใบบุญเล่นแล้วนะคะคือดูแม่เหมยจะทำยังไงคะ คือดูแม่เหมยจะทำยังไงจะดุลูกไหมคะนี่ <laughs> ดูน้องใบบุญ
กินนมอย่างนี้บอก
ไม่
นี่นมมันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่บอก
เล่น เขากินเล่น
ก็ว่าอยู่
ก็ชอบเล่นโยกแม่เขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นนมแล้วนะคะกินแล้วนะคะ
กินแล้วกินกินกินจะได้โตเร็วๆ
ตอนนี้น้องใบบุญเรากินนมแล้วนะคะ กินนมให้แม่แม่ FC ดูหน่อยลูก โอ้ดูดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูดนมแล้วนะคะ โอ้ อิ่มแล้วเหรอ <laughs> เล่นมากกว่า <laughs> สนมากกว่าเห็นไหมแม่เหมยก็จะหั่นนมให้ลูกกินตลอดนะคะนี่กินนมแล้วนะคะ กินเยอะๆนะคะ จะได้แข็งแรงจะได้วิ่งเร็วๆ ไปอีกแล้วนะคะ เขาจะเล่นมากกว่า แม่ก็ให้กินนมตลอดนะคะ แม่ก็จะย่างขาให้ลูกเขากินนมกางขาออก ดูตาก็ขนาดกินนมยังเหลือบมาเลยนะคะ <laughs> นี่เห็นไก่เลยค่ะให้ดูก็จะทำยังไงคะ <laughs> ไม่ไล่แล้วนะคะ แสดงว่าเขาชินกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็ขอ จบคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ท่านนะครับที่มอบ ขนมนมเนยมาให้นะครับ ทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ครับอิ่มกันทั่วหน้าครับ มาจากนครราชสีมานะครับ คุณลินดาและคุณสมบัตินะครับ ส่วนกล่องนี้คุณสมพิษนะครับ จากตลิ่งชันขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นมันแก้วนะครับ เป็นมันแก้วครับ ส่วนทางนั้นก็ นี่ครับ เป็นมันแก้วนะครับ
ดูน้องใบบุญ
นี่ครับไปบุญจัดการเองครับ เปิดเองเลยครับ
แต่อยากกินขนม <laughs> มาม่าเหรอ
เดี๋ยวใบบุญมาสำรวจครับเนี่ยว่ามีอะไรบ้างครับดูครับ เดี๋ยวใบบุญเปิดเองครับ
วันนั้นน่ะ
อ่ะดูที่มีอะไร
นี่
เนี่ยครับมีหลายอย่างครับทั้งมาม่าทั้งปลากระป๋องนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
เป็นมาม่านะคะ
ที่ มีจิตเมตตามอบให้เรานะครับ อันนี้รู้สึกว่าใบบุญจะเข้าใจเหลือเกินนะครับ อะไร โอ้ย
เหยียบโต๊ะหักอีอะไรพอ
ใบบุญแบบว่า ดื้อครับช่วงนี้กำลังซนครับ เอาละครับ ขอบคุณ FC ท่านครับที่ติดตามช่องของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ FC ท่านมีความสุขมากๆและวันพรุ่งนี้จะได้ชม ใบบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับจะเข้าบ้านใหม่พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ก็มีโชคกันทุกคนนะคะ
ตรงนี้ก็วันที่16นะครับก็ดูอันเองนะครับ <laughs> ว่าใครจะโชคไม่โชค
ให้โชคดีกันทุกคนเลยนะคะ
ก็ขอให้ถูกกันทุกๆคนนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พรุ่งนี้ชมคลิปแต่เช้าๆครับเผื่อมีโชคนะครับขึ้นบ้านเลขที่ใหม่บ้านเลขที่อะไรยังไม่รู้ครับสวัสดีครับ